สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมประกรณ์พลหิรัญพฤกษ์นะครับ วันนี้เรา มาพาท่านผู้ชมมาพบกับพี่เพ็ญนะครับ ซึ่งท่านเป็นเจ้าของนาที่ท่านผู้ชมจะเห็นต่อไปนี้นะครับแล้วผมมากับคุณธีรชัยสังกพันธ์หรือน้องนิวของเราด้วยนะครับ เรามาพิสูจน์ทราบเนื่องจากว่าได้รับคำบอกกล่าวจากพี่เพ็ญว่า จากที่ได้เอาปุ๋ยนะครับอินทรีย์เอนไซม์ตราสีพี่น้องของเราเนี่ยเอามาลองใช้ในนาของเขาแล้ว ปรากฏว่านะครับพื้นที่นาของพี่เพ็ญนั้นนะครับ ปราศจากเพลี้ยไฟนะครับ ซึ่งตอนนี้เพลี้ยกำลังลงพอดีนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาฟังคำพูดจากพี่เพ็ญโดยตรงเดี๋ยวให้พี่เพ็ญแนะนำตัวเองนิดนึงนะครับเชิญครับ
เจ้าชื่อพี่เพนนะเจ้า ไปซื้อปุ๋ยเพิ่นมาใส่นาแล้วเจ้า ทดลองไว้หนึ่ง ไร่เมืองนี่นะเจ้า แล้วมันพอดีมัน งามแล้วก็เพียงอะยังมากินเลยละเจ้า
จุดแรกเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ จุดแรกที่พี่เพนเอามาใส่นี่เห็นชัดๆเลยก็คือเขียวหรือบริเวณรอบๆเนี้ย
นาที่ไร่ที่ทัดไปนี่มันจะเป็นเพียงเจ้าใช้ปุ๋ย เคมีเจ้า
ได้ปุ๋ยเคมีนะครับน้องนิวมีอะไรสัมภาษณ์พี่เพน
เพียง
พื้นที่ตรงไหนครับที่พี่เพน
นี่มีนี่เจ้า
คือแปลงนี้ใช้ปุ๋ยสี่พี่น้อง
ตรงนี้ แปลงนี้
เจ้า
นะครับ แปลงรอบๆรวมทั้งข้างๆนี้ด้วย
แปลงนู้น เจ้า
ใช้ปุ๋ยอะไรครับ
ปุ๋ยเคมีเจ้า
ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ตอนนี้เริ่มสังเกตได้ว่าเพี้ยเริ่มจะลง
เจ้า
นะครับ
อย่าลืม
แล้วแปลงเราเป็นไงพี่
เจ้าแปลงนี่เหมือน
ไม่
ตกลงแปลงนี้มีเพียงไหมครับ
ไม่มีเจ้า
ไม่มีนะครับท่านผู้ชม
พี่เพน
เจ้า
แล้วลงไปนานหรือยังครับใส่จากวันนั้นจนถึงวันนี้กี่วันแล้วครับ
ได้ปุ๋ย
ได้สัก15 วันแล้วเจ้า
15 วันครับท่านผู้ชมครับ นานี้นะครับ นาที่ผมชี้นี่นะครับ เป็นนาที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเอนไซม์สีพี่น้องของเรา แล้วด้านหลังผมนี่
ในเคมี
นะครับ เป็นเคมีนะครับปลูกน่าจะพร้อมเดียวกันนะครับ
เคมีเจ้า
เดี๋ยวจะให้น้องนิวดึงต้นข้าวทั้งสองต้นมาเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างในเรื่องของรากนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับน้องนิวดึงแล้วนะครับ
พี่เพนหนึ่งฝั่งนู้นนะครับดึงมากองใหญ่ๆนะครับ
พี่ยังดึงฝั่งนี้ต้นไหนก็ได้นะครับกอนู่นก็ได้ครับใกล้ๆ เอาละล้างด้วยพี่ ชุบชุบชุบ เดี๋ยวละเดี๋ยวจะถ่ายรูปกันหน่อย ล้างให้หมดกันเดี๋ยวกันนะให้มันขาวๆหน่อยเดี๋ยวเขาก็ปลูกใหม่ อันนี้เป็นปุ๋ย จากแปลงนานี้ก็คือเคมี แปลงนาที่พี่เป็นดึงมาก็เป็นอินทรีย์
ครับ
เอาละครับ
ท่านผู้ชมครับ
ดูเลยนะครับ
สิ่งที่เห็นนะครับก็คือสภาพรากเห็นไหมฮะเปรียบเทียบลำต้นกับรากการแตกกอระหว่างอันนี้แปลงเคมีอันนี้แปลงอินทรีย์
เอาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ลากขาวอ่ะ
นะครับพี่เพนสังเกตเห็นอะไรได้บ้างครับ
เห็น ที่รากมันอ่ะ
มันเป็นยังไง
รากอันนี้มัน อันนี้มันดี
รากจะค่อนข้างอวบ
อ่ะ
นะครับรากจะอวบกว่าแล้วรากขาวๆจะเยอะ
เจ้า
นะครับแล้วลำต้นการแตกกอ
นี่ลากขาว
อันนี้เหมือนไม่มี
มันไม่ค่อยมี
ไม่ค่อยมี
นะครับ สังเกตเห็นได้ชัดนะครับ พืชอย่างต้นข้าวเนี่ยสังเกตอย่างแรกเลยที่ดูก็คือดูที่ระบบราก ซึ่งเป็นระบบหาอาหารทางดิน
เนี่ยรากขาวเนี่ยครับพี่เพชร
นะครับถ้ารากอวบใหญ่ขาวอย่างนี้ใช
อ๋อลากขาวเลยเนาะ
เนี่ยรากขาวเนี่ยรากขาวคืออวบ
่ ไอ้รากสีน้ำตาลเนี่ยเขาไม่เกาะดินอย่างเดียวนะครับถ้ารากขาวๆเยอะ
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเขาจะหาอาหารไปเลี้ยงลำต้นได้เยอะลำต้นเลยอวบแตกต่างกันเห็นไหมครับ การแตกกอของทั้งสองอย่างแตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยครับ เอาไว้ที่เดิมเอาไว้ที่เดิม
ผูกไว้ผูกไว้ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามกันไปดูที่ตรงบริเวณเพี้ยลงกันนะครับว่าเราไปดูเพี้ยกันหน่อยครับเป็นยังไงครับ ตามมานะครับ
หาก็เตี้ย
หากมันเป็นสีขาวครับ
อ๋อ
หากขาวนี่คือหากกินอาหาร
ที่พลอยแน่นะตัวเอามาใส่
ดักดูสีแดงใช่ไหม
ลองไล่เดียวเนาะ นี่เคมีไหมเนี่ย
แมลงปอเนี่ยมัน
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาบริเวณกลางทุ่งนาเลยนะครับแล้วก็อยู่กันครบพร้อมหน้าเราพาท่านผู้ชมมาชมนะครับเดี๋ยวจะได้เห็นนาที่มีเพี้ยลงนะครับแต่ตอนนี้วันนี้ยังดูดีกว่าเมื่อวานนะครับจากคำพูดของพี่เขานะครับเมื่อวานเป็นยังไงครับพี่ครับเมื่อวานเป็นยังไงครับ
เมื่อวานมันเหลืองเจ้า
เหลืองหมดเลย
เหลืองนะครับ
เหลือง
ข้าวต้นข้าวเหลืองครับท่านผู้ชมครับเพี้ยมันลงครับแล้วแปลงที่เราเห็นด้านหน้านู้นเมื่อกี้นั่นคือแปลงของปุ๋ยอินทรีย์เอนไซม์ของเราแต่ที่เหลือทั้งหมดเป็นเคมีนะครับจะเห็นได้ชัดๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมชมใกล้ๆนะครับว่าต้นข้าวที่เป็นสีเหลืองนั่นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
ให้กล้องซูมไป นะครับลักษณะของแปลงเคมีที่เพี้ยลงนะครับ จะเป็นใบออกไหม้ต้นเริ่มย่อตายนะครับ ใบจะไหม้แล้ว ลองตามมาดูครับเป็นเพี้ยกระโดดสีน้ำตาล นะครับ ที่ลงแปลงนานี้นะครับ ตรงนี้แปลงของพี่เพนข้างหน้าที่เราไปดูเมื่อสักครู่นี้เราใช้ปุ๋ยสีพี่น้องกับเอนไซม์น้ำนะครับ มันมีตัวป้องกันแมลงนะครับที่ผมบอกว่าไอ้แปลงของเราเพี้ยไม่อร่อยแปลงที่ใช้เคมีเนี่ยภูมิเขาจะน้อยพอภูมิเขาน้อยเพี้ยจะชอบนะครับมันก็จะลงอย่างที่เห็นเลยเนี่ยแปลงข้างๆรอบๆเป็นเคมีหมดเลยนะครับแต่แปลงที่ใช้ปุ๋ยสีพี่น้องกลับไม่มีเพี้ยนะครับและที่สำคัญปุ๋ยอินทรีย์ถูกกว่าเคมีครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับพี่เพน
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้พี่เพนจะคิดว่าจะใช้ต่อไหมครับ
ค่ะไปต่อ
ใช้ต่อเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะมาตามติดตามผลดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนช่วงข้าวตั้งท้องหรือออกรวงนะครับเดี๋ยวพี่เพนจะใช้ปุ๋ยใช้ทั้งหมดทั้งผืนไหมพี่คราวนี้
ชื่อพี่เพนเจ้าอยู่หมู่2เนี่ยหนองเต่าคำเจ้า
คุณต้องใช้หมดทั้งผืนแล้วแหละ
เอาปุ๋ยมาทดลองนี่หนึ่งแปลงเจ้าเห็นผลดีเจ้า
ครับ ใช้ได้กี่วันครับ
ใช้ได้15 วันเจ้า
15 วันนะครับ 15 วันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองพิสูจน์ดูแล้วพี่เพนประทับใจไหมครับ
15 วันเจ้า ประทับใจเจ้า
ใช้ไป 1แปลงนี่ใช้ไปกี่กระสอบครับ
<laughs> เขียวดี อ๋อนี่ไปสัก10 โลเจ้า
10 โลนะครับ 10 กิโลเองนะครับแปลงเล็กๆเนี่ยนะครับแต่ว่าแปลงเดียวเลยใช่ไหมครับพี่เพน
ไป 10 โลเจ้า เจ้า
แล้วข้อแตกต่างระหว่างแปลงที่ใช้กับไม่ใช้นี่คือเห็นชัดเจนหนึ่งครับคือ
หนึ่งเตียนติดใส่ปุ๋ยนี่งามเขียวล่ะก่อมันหากมันดีเจ้า
ครับ แล้วอีกด้านหนึ่งเมื่อกี้ดึงมาพิสูจน์
แต่ด้านหนึ่งนี่มันบอกให้งามดีเจ้า
ครับผม
มันนั้นรากมันบ่ใครไป
แล้วก็เราก็ไม่เห็นเพลี้ยด้วยเนาะพี่เพนเนาะ
เจ้าอันนี้เพลี้ยก็บ่กินเจ้า
ครับแล้วลองบอกท่านผู้ชมดีครับว่ามั่นใจแล้วเราจะใช้ปุ๋ยของเราไหมครับ
แล้วต้อง เจ้ามั่นใจเจ้าเจ้าเจ้า พี่เพ็ญนี่คือเอาปุ๋ยนี่มาทดลองว่าดีนะเจ้า ผลดีหันต้นงามแล้วก็จะใจต่อเลยเจ้าบอกคือพี่น้องที่เป็นปลูกไผ่ปลูกนาเอาไปใจตัวเจ้าเพราะว่าบำรุงดินตัวนะเจ้า ดินได้ดีมันได้เสียเหมือนปุ๋ยเคมีนะเจ้า ราคานี่ก็ถูกดีเจ้าต้นทุนนี่มันก็ลดลง กว่าเยอะเลยเจ้า เชิญชวนพี่น้องที่ปลูกนาด้วยกันเนาะเอามาใจตัวนะเจ้า